สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fun O F Card ครับผมวันนี้เราก็จะมาทำการรีวิวนะครับแวนการ์ด กล่อง 59 บาทเลยนะครับผมนี่ เป็นของเป็น Extra นะครับผมเป็น VGT Sharp CD 07 EX นะครับผม กล่องเนี่ยจะหนึ่งกล่องเนี่ยจะบรรจุการ์ด 60 ใบนะครับผมเป็น deck เป็นของ deck หุ่นยนต์รวมร่างต่างมิตินะครับผมราคา 59 บาท เป็น deck พร้อมเล่น 1 กล่องนะครับ พร้อมเล่นได้เลยนะครับแถมฟรีการ์ดเรืองแสงหน้ากล่องด้วยจะเป็นตัวนี้ นะครับผม ตัวข้างก็จะบอกว่าในกล่องเนี่ยมันจะมีการ์ดอะไรเข้ามาบ้างนะครับก็จะมีตัวนี้นะ ดูคร่าวๆนะครับผมนี่ตัวนี้เป็นของ G Zone นะครับผมก็ไม่มีความรู้มากนะครับ เรื่องพวกนี้ ถ้าอันไหนผมรู้ผมก็จะพูดไปนะครับผม ตัวเกรด2นะครับผม ข้างหลังมันบอกว่า นะครับพิเศษนะครับเพิ่มการ์ด trigger ค่าพลังใหม่2แบบเนาะ โอเค มันบอกว่า Clan Dimension Police นะครับ60 ใบ วิธีการเล่นอะไรก็จะบอกตรงนี้นะครับผม นี่ก็จะเป็น ข้อมูลข่าวสารอะไรต่างๆนะครับ นี่ โอเค งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มแกะกล่องกันเลยนะครับผมไป โอเคนะครับผมพอเข้ามาในกล่องเนี่ยตัวแรกที่เราจะเจอนั่นก็คือ สุดยอดหุ่นยนต์ต่างมิติไดไคเซอร์นะครับผมเป็น Clan Dimension Police นะครับ เป็นประเภทคุณลักษณะก็คือ Battle Roy นะครับ นี่ เป็น monster เกรด3เนาะมี Drive Check แล้วก็มี Power 11,000 นะครับผมเป็น normal unit เนาะ skill ก็ตามนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรรู้มาก รู้ไม่มากนะครับโอเค ไปต่อไปกันเลยนะครับผม ต่อไปเป็นเกรด4นะครับผม ผู้บัญชาการหุ่นยนต์ต่างมิติรุ่นที่ 99 เกรด ไดเอิร์ธนะครับผมก็ประมาณนี้ ครับเกรด4เนาะ ไม่รู้ว่าตัวนี้เก่งหรือเปล่าครับ โอเค ตัวนี้นะครับผม ผู้บัญชาการรบหุ่นยนต์ต่างมิติแม็กนัมไดเบิร์กนะครับแม็กนัมไดเบิร์กป่ะ นั่นแหละ power 15,000บวกเนาะ ให้มา2ใบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวฟอยล์หน้ากล่องนะครับมีตัวนี้เพิ่มมา โอเค ตัวนี้เป็นเกรด3 Legion นะครับผมผมก็ไม่รู้ว่าดาบ Legion มาอยู่ส่วนไหน โอเคเดี๋ยวผมจะไว้ตัวนี้ เนาะ เรียงไป ตัวนี้เป็นตัว Legion นะครับ หุ่นยนต์ต่างมิติขั้นสูงสุดร่างแท้จริงเกรดไดไคเซอร์นะครับ ป่านนี้ skill ก็อยู่นี่นะครับ ตัวนี้ให้มา4ใบนะครับผม สุดยอดหุ่นยนต์ต่างมิติขั้นสูงสุดเกรด ไดยูดะอะไรสักอย่างนี่แหละนี่ครับความสามารถมันก็ประมาณนี้ ให้มา4ใบเลยนะครับ อู้ ผมลืมให้ดูนะครับอันนี้เป็นเกรด4นะเกรด4จะอยู่แยกจากกองนะครับผมเป็นสีขาวนะ ก็ต่อกันเลยมา เกรด2นะครับผม ให้มา2ใบตัวนี้ ตัวนี้เป็นเกรด2เหมือนกันนะครับ ชื่อประมาณนี้ ผมจะไม่อ่านบางตัวนะครับถ้าผมขี้เกียจ หุ่นยนต์ตามมิติไดดราก้อน อันนี้ให้มา4ใบ ผมไม่มีความรู้อะไรมากเกี่ยวกับเรื่องแวนการ์ดก็จะข้ามๆเป็นบางใบ หุ่นยนต์ตามมิติไดโพนะครับ นี่ให้มา4นี่ให้มา2ครับผมเป็น อันนี้ผมจำได้น่าจะ Perfect Guard นะ PG อ่ะ Perfect Guard นะครับ หุ่นยนต์ต่างมิติไดแมกเนลครับ ให้มา2โอ้ หุ่นยนต์ตามมิติโอเปอเรเตอร์ยูกะนะครับโอเค ตัวนี้ใช้ได้นะครับคุ้มที่ซื้อ deck นี้มา <laughs> ไปเป็นหุ่นตามมิติ ไดไลออนนะครับให้มา4ใบ ตัวนี้ก็เป็นหุ่นยนต์ตามมิติไดซัพพอร์เตอร์ ไดซัพพอร์เตอร์อะไรสักอย่างเลย ให้มา4ใบนะครับผม หุ่นยนต์ต่างมิติไดฮอคนะครับให้มา2ใบเลย ต่อไปเป็น trigger นะครับอันนี้จะเป็น Critical Trigger นะครับ เป็น Trigger Unique นะครับหุ่นยนต์ต่างมิติไดมูน มี เขาเรียกว่าอะไร guard defense shield shield 10,000นะครับผมเป็น Critical Trigger นะครับ จะบวก Critical นะ ให้มา4ใบ ต่อไปเป็น Draw Trigger นะครับผม หุ่นยนต์ตามมิติไดบลูมนะ ให้มากี่ใบ4ใบ เป็น Draw Trigger แล้วก็ Stand Trigger ครับผม ให้มา4ใบเลยกับหุ่นตามมิติไดดราฟนะครับ เขาบอกว่าแถมตัวไหนนะอันนี้ Heal Trigger ครับผม ให้มา4ใบเลย ช่างเครื่องหุ่นต่างมิติแคสซี่นะครับ ให้มา4ใบ ตัวนี้ให้มา2ใบครับหุ่นต่างมิติไดแบทเทิลนะครับให้มา2ใบเป็น Critical Trigger นี่ก็ Heal Trigger อีกใบหนึ่งเลยครับ เอาเมื่อกี้ก็ให้4แล้วนี่ อ๋ออันนี้ให้อีก2นะ Heal Trigger เนี่ยมันใส่ในกองได้ไม่เกิน4ใบนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็ตามนะครับก็แค่นี้ เนาะเรื่องแวนการ์ดก็แค่นี้นะครับผมโอเค ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อยากให้ทำแวนการ์ดอีก ก็ donate กันเข้ามาได้ <laughs> ไม่มีตังค์ละ โอเคนะครับผมก็ ขอขอบคุณที่แวะเข้ามาดูโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย